สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ในช่วงปลายๆของปี 2568 ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่เริ่มจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ปีหน้า มันมีวลีหนึ่งลอยขึ้นมาในอากาศค่ะ
ครับ
เป็นวลีสั้นๆ ที่เหมือนจะเรียบง่ายนะ แต่พอได้ยินแล้วกลับรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักบางอย่างซ่อนอยู่ ไทยไม่เทา ไทยเท่ากัน ไทยทันโลก
ใช่ครับ มันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ จากเวทีดีเบต
ค่ะ
สู่ห้องเรียนในมหาวิทยาลัย กลายเป็นคำที่คนเริ่มเอามาพูดถึงกัน มันไม่ใช่แค่สโลแกนหาเสียงธรรมดาธรรมดา
อืม
แต่มันคือความพยายามจะร่างภาพอนาคตของประเทศ ที่นำเสนอโดยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน
มันเป็นความพยายามจะตอบคำถามใหญ่ที่ค้างคาใจเรามานาน
ถูกต้องครับว่าตลอดเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา กับวงจรการเมืองที่ไม่ปกติของเราเนี่ย เราจะเดินออกจากวังวนนี้ไปสู่อนาคตแบบไหนกันแน่
งั้นเรามาลองแกะกันทีละคำดีกว่าค่ะ
ครับ
เริ่มจากคำแรกเลย ไทยไม่เทา ฟังเผินๆก็เหมือนคำขวัญปราบโกงที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
ครับ
แต่จากข้อมูลที่ได้มาดูเหมือนความหมายมันจะไปไกลกว่าแค่การจับคนทุจริตนะคะ
ไปไกลกว่าเยอะเลยครับ เพราะว่าหัวใจของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การไล่จับคนโกง
อ๋อ
แต่อยู่ที่การทลายโครงสร้างที่เอื้อให้เกิดการโกงขึ้นมาเลยครับ
โครงสร้างที่เอื้อให้เกิดการโกง
ใช่ครับ คือเป็นการมองว่าการคอร์รัปชันระบบอุปถัมภ์หรือที่เราเรียกกันว่าทุนสีเทาเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากคนไม่ดีไม่กี่คน
ค่ะ
แต่มันคือผลผลิตของระบบราชการที่มันล้าหลัง ซับซ้อน แล้วก็เต็มไปด้วยช่องโหว่ให้ใช้ดุลยพินิจในทางที่ผิดได้
พอพูดถึงคำว่าทุนสีเทานี้เราหมายถึงอะไรกันแน่คะ มันไม่ใช่แค่เงินผิดกฎหมายใช่ไหม
มันซับซ้อนกว่านั้นครับ ทุนสีเทาคือธุรกิจที่ จะว่าไงดี มันดำเนินกิจการในพื้นที่สีเทาของกฎหมาย
พื้นที่สีเทา
ครับ คือเปลือกนอกอาจจะดูถูกกฎหมายหมดเลย แต่ว่าเนื้อในอาจจะเชื่อมโยงกับกิจกรรมผิดกฎหมาย อย่างบ่อนออนไลน์หรือการพนัน
อ๋อ
เงินจากธุรกิจพวกนี้ก็จะถูกฟอกให้กลายเป็นเงินสะอาด แล้วก็ไหลกลับเข้ามาหล่อเลี้ยงเครือข่ายอิทธิพล เชื่อมโยงกับนักการเมืองข้าราชการ มันคือเนื้อร้ายที่กัดกินระบบจากข้างในเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับการทำให้ความผิดปกติกลายเป็นเรื่องปกติไปเลย แล้วแนวคิดที่จะเข้าไปจัดการกับโครงสร้างที่ว่านี้ เขาเสนอทางออกไว้อย่างไรบ้างคะ
ข้อเสนอหลักๆ ที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดเลย ก็คือการสร้างรัฐบาลดิจิทัลเต็มรูปแบบ หรือ Full Digital Government
รัฐบาลดิจิทัลเต็มรูปแบบ
ครับ แต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การเอาเอกสารกระดาษไปสแกนลงคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ ไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่ครับ แต่มันคือการคิดใหม่ทำใหม่ทั้งกระบวนการเลย เหมือนเราสร้างบ้านใหม่ให้เป็นบ้านกระจก ที่คนนอกมองเข้ามาเห็นได้หมด
บ้านกระจก เป็นภาพเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะ ทุกวันนี้เวลาเราไปติดต่อราชการ หรือเวลาเอกชนจะยื่นประมูลโครงการใหญ่ๆ
ค่ะ
มันจะมีขั้นตอนเยอะแยะไปหมด มีเอกสารที่ต้องใช้ มีเจ้าหน้าที่ที่ต้องเจอ ซึ่งทุกๆ จุดสัมผัสพวกนี้เนี่ยคือโอกาสที่อาจเกิดการเรียกรับผลประโยชน์ได้
อืม
แต่ในระบบรัฐบาลดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ตั้งแต่ยื่นคำขอ อนุมัติ ไปจนถึงจัดซื้อจัดจ้าง
ทุกอย่างออนไลน์หมดเลย
ใช่ครับ ข้อมูลทุกขั้นตอนจะถูกบันทึกและเปิดเผยเป็นสาธารณะแบบเรียลไทม์เลย ประชาชน สื่อมวลชน เข้าไปตรวจสอบได้ตลอดเวลา
ว่าโครงการนี้ใช้งบเท่าไหร่ ใครประมูลได้
ถูกต้องครับ ด้วยราคาเท่าไหร่ มันคือการออกแบบระบบเพื่อลดอำนาจการใช้ดุลยพินิจของตัวบุคคลลงให้เหลือน้อยที่สุด ให้ความโปร่งใสกลายเป็นขาตั้งต้น ไม่ใช่ทางเลือก
แปลว่าเป้าหมายคือการแก้ที่ตัวระบบไม่ได้พึ่งแค่ความซื่อสัตย์ของคนอย่างเดียว
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องการปฏิรูประบบราชการกับตำรวจที่พูดกันหนาหูเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องการยุติระบบส่วย การซื้อขายตำแหน่ง
ตำแหน่งทำให้คนที่เข้ามาได้มองว่ากำลังเข้ามาเพื่อรับใช้ประชาชน
แต่เป็นการลงทุน
ใช่ครับ เป็นการลงทุนที่ต้องถอนทุนคืน ส่วนระบบส่วยก็คือกลไกการถอนทุนคืนที่ว่านั่นแหละ มันสร้างระบบนิเวศของการคอร์รัปชันที่สมบูรณ์ในตัวเองเลย
อืม
ดังนั้นถ้าเราจะสร้างไทยไม่เทาขึ้นมาจริง ๆ มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องผ่าตัดใหญ่โครงสร้างเหล่านี้
ต้องรื้อใหม่หมดเลย
ใช่ครับ เพื่อให้กลไกของรัฐกลับมาทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอย่างแท้จริง ซึ่งมันก็วนกลับไปที่คำถามตั้งต้นของการเลือกตั้งปี 69 ว่าเราจะอยู่กับโครงสร้างเดิมๆที่มันผุพังแบบนี้ต่อไป หรือจะลองสร้างบ้านหลังใหม่ที่โปร่งใสกว่าเดิม
โอเค พอเรามีบ้านที่โปร่งใส ไม่สีเทาแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้จะมีชีวิตความเป็นอยู่กันอย่างไร
ครับ ซึ่งก็น่าจะนำเราไปสู่คำที่สองพอดี ไทยเท่ากัน คำนี้ก็เป็นอีกคำที่ฟังดูดี แต่ความหมายจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ การทำให้ทุกคนมีทุกอย่างเท่ากันหมดหรอ ไม่ใช่แบบนั้นครับ จากข้อมูลในวงเสวนาต่างๆ เนี่ย หัวใจของไทยเท่ากันไม่ใช่ความเท่าเทียมกันในผลลัพธ์
ค่ะ
แต่คือจะเรียกว่าความเท่าเทียมกันในโอกาสมากกว่าครับ
ความเท่าเทียมในโอกาส
ใช่ครับ มันคือความเชื่อที่ว่ารัฐต้องทำหน้าที่เป็นตะข่ายรองรับทางสังคม หรือ social safety net ที่แข็งแรงพอ
อืม
เพื่อให้ทุกคนไม่ว่าจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหน มีจุดเริ่มต้นในชีวิตที่ไม่ต่างกันจนเกินไป แล้วก็มีโอกาสที่จะไล่ตามความฝันของตัวเองได้
แล้วในทางปฏิบัติมันมีนโยบายอะไรที่เป็นรูปธรรมออกมาบ้างคะ ที่จะสร้างโอกาสที่เท่าเทียมที่ว่านี้
ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ สวัสดิการทั่วหน้าครบวงจร
ตั้งแต่เกิดจนแก่เลย
ครับ ตั้งแต่เงินอุดหนุนเด็กเล็ก การศึกษาฟรีที่มีคุณภาพ ไปจนถึงบำนาญประชาชนที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ
ไม่ใช่สวัสดิการแบบสงเคราะห์ที่ต้องรอพิสูจน์ความจน
ถูกต้องครับ แต่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับไปเลย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องการปรับสูตรค่าแรงที่เป็นธรรม
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมากคือการขยายความคุ้มครองไปถึงแรงงานนอกระบบ อย่างกลุ่มฟรีแลนซ์หรือกลุ่มไรเดอร์ที่ปัจจุบันเหมือนตกอยู่ในสุญญากาศทางกฎหมาย ไม่มีหลักประกันอะไรเลย
พอพูดถึงไรเดอร์ก็นึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่กลุ่มสหภาพไรเดอร์บุกไปถึงที่ทำการพรรคประชาชน
อ๋อครับ
พร้อมป้ายมีมาร์คไม่มีเรา เพื่อคัดค้านชื่อของคุณอิสริยะไพรพ่ายฤทธิ์อดีตผู้บริหารของไลน์แมนในบัญชีผู้สมัครสส
ครับผม
มันเป็นภาพที่ย้อนแย้งดีนะคะพรรคที่ชูนโยบายเพื่อคนทำงาน แต่กลับถูกคนทำงานประท้วงซะเอง
เหตุการณ์นั้นสะท้อนความซับซ้อนของคำว่า เท่ากัน ได้ดีที่สุดเลยครับ มันคือภาพจำลองของความขัดแย้งระหว่างแรงงานกับทุน ที่เกิดขึ้นจริงในสนามการเมืองเลย
ค่ะ
ในมุมของกลุ่มไรเดอร์ พวกเขามองว่าคุณอิสริยะ คือตัวแทนของฝั่งนายทุนที่ไม่เคยใส่ใจชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาเลย
อืมแต่เองเขามีคำอธิบายยังไงบ้างคะ
ฝั่งคุณอิสริยะก็ชี้แจงครับ ว่าตอนนั้นตนเป็นแค่พนักงานไม่ใช่เจ้าของหรือ CEO
อ๋อ
และการตัดสินใจเข้าสู่การเมือง ก็เพราะเล็งเห็นว่าปัญหาเชิงโครงสร้างเหล่านี้มันใหญ่เกินกว่าที่เอกชนจะแก้ได้แล้ว ต้องใช้อำนาจรัฐเข้าไปแก้ไขกฎระเบียบที่ไม่เป็นธรรมจากข้างใน
เขาอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา
ใช่ครับ ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง เรื่องนี้มันจึงเป็นภาพที่น่าสนใจมาก มันแสดงให้เห็นว่าการสร้างความเท่าเทียม ไม่ใช่แค่การออกนโยบายสวยๆ
ค่ะ
แต่มันต้องเผชิญหน้ากับความไม่ไว้วางใจ ความทรงจำอันเจ็บปวด และความตึงเครียดทางชนชั้นที่มีอยู่จริงในสังคม
เป็นกรณีศึกษาที่ทำให้เห็นเลยว่าเส้นทางมันไม่ได้ง่ายเลย เอาละค่ะ จากบ้านที่โปร่งใส คนในบ้านได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน มันก็มาถึงคำสุดท้าย ไทยทันโลก
ครับ
นี้ดูจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายที่สุดเลยค่ะ
ท้าทายมากครับ และวิสัยทัศน์ในส่วนนี้ก็ไม่ได้มองแค่เรื่องการตามเทคโนโลยีให้ทันนะ แต่มันที่การกลับมาทบทวนตำแหน่งแห่งที่ของประเทศไทยในเวทีโลกใหม่ทั้งหมดเลย
ทบทวนตำแหน่งของเราใหม่
ใช่ครับ มีการพูดถึงการเปลี่ยนผ่านประเทศไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว หรือ Green Economy อย่างจริงจัง คือไม่ใช่แค่ทำตามกระแสโลก แต่ต้องมองให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น การส่งเสริมพลังงานหมุนเวียน การดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า หรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับความยั่งยืน เพื่อเปลี่ยนประเทศไทยจากฐานการผลิตแบบเดิมๆ ไปสู่การเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมของภูมิภาค
มีวงเสวนาหนึ่ง วิเคราะห์ภูมิทัศน์โลกได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าระเบียบโลกเก่าที่นำโดยสหรัฐอเมริกากำลังสั่นคลอน
ครับ
และโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจอย่างเต็มรูปแบบ ระหว่างสหรัฐกับจีนคำถามสำคัญก็คือ แล้วประเทศไทยเล็กๆ ของเราจะวางตัวอย่างไรในสนามรบของช้างสารนี้
ซึ่งอำนาจต่อรองที่ว่านี้ไม่ได้มาจากขนาดกองทัพหรือขนาดเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นจากเสาหลัก 4 ประการจากภายในประเทศเอง
น่าสนใจมากค่ะ
เสาหลัก 4 ประการที่ว่ามีอะไรบ้างคะ เสาแรกคือ ความชอบธรรมทางการเมืองที่มาจากระบอบประชาธิปไตยเต็มใบ
อืม
เมื่อรัฐบาลมาจากเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง มันจะสร้างความน่าเชื่อถือ และเป็นที่ยอมรับในเวทีโลก โดยเฉพาะกับชาติประชาธิปไตยด้วยกัน
ค่ะ
เสาที่ 2 คืออำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจที่ไม่ได้วัดจาก GDP อย่างเดียว แต่วัดจากการลดความเหลื่อมล้ำภายในประเทศ เมื่อคนส่วนใหญ่ในประเทศมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เศรษฐกิจก็จะเติบโตอย่างมีเสถียรภาพ และไม่เปราะบางต่อแรงกดดันจากภายนอก
เหมือนเป็นการสร้างความแข็งแกร่งจากภายนอกสู่ภายนอก แล้วอีกสองเสาที่เหลือนะคะ
เสาที่ 3 คือ การใช้ค่านิยมสากลเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์
ค่านิยมสากล
ใช่ครับ อย่างเช่นการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ความเท่าเทียมทางเพศ หรือประชาธิปไตย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องโลกสวยนะ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้ไทยสามารถสร้างพันธมิตรกับประเทศที่มีค่านิยมเดียวกันได้
ค่ะ
และเสาสุดท้ายคือการใช้กลไกอาเซียน เพื่อสร้างอำนาจต่อรองร่วมกัน เพราะเมื่อเรารวมเสียงกันเป็นหนึ่งเดียวในนามของอาเซียน เสียงของเราก็จะดังกว่าการพูดคนเดียวหลายเท่า
พอฟังภาพรวมของสามไทยทั้งหมดนี้แล้ว มันก็เห็นภาพที่ค่อนข้างทะเยอทะยาน แล้วก็มองไปที่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างระยะยาว
ครับ ซึ่งพอเอาไปวางเทียบกับนโยบายของพรรคอื่นๆ ก็จะเห็นความแตกต่างอยู่เหมือนกันนะ อย่างพรรคเพื่อไทยที่ชูเพื่อไทยทำได้ ก็จะเน้นแก้ปัญหาปากท้องเร่งด่วนอย่างหวยเกษียณ
ค่ะ
หรือพรรคภูมิใจไทยกับพูดและทำ plus ที่เน้นการแก้หนี้ นโยบายที่จับต้องได้ หรือพรรคประชาธิปัตย์กับไทยหายจน
ใช่ค่ะ มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่ยังคงเน้นนโยบายที่แก้ปัญหาระยะสั้น หรือเป็นการให้ผลประโยชน์ที่เห็นผลทันที ซึ่งก็เข้าใจได้นะคะ เพราะมันสื่อสารง่ายกว่า
ใช่ครับ เข้าถึงประชาชนได้เร็วกว่า ขณะที่ข้อเสนอของพรรคประชาชน มีลักษณะที่พยายามจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในระยะยาว ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากกว่า ท้าทายกว่า และต้องเผชิญกับแรงต้านมหาศาลจากกลุ่มผลประโยชน์เดิมที่ได้ประโยชน์จากโครงสร้างเก่าอยู่แล้ว
และไม่ว่าวิสัยทัศน์จะดูดีแค่ไหน สุดท้ายรัฐบาลใหม่ก็ต้องลงมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่ซับซ้อนอยู่ดี
แน่นอนครับ
อย่างสถานการณ์ล่าสุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ยังมีความตึงเครียดอยู่เรื่อยๆ ซึ่งบางฝ่ายก็มองว่าอาจจะเป็นความพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ฝังรากลึกอยู่ในพื้นที่แถบนั้น
ถูกต้องครับ นั่นคือบททดสอบของจริงเลย เพราะปัญหาเหล่านี้มันไม่ได้รอให้เราแก้ปัญหาโครงสร้างเสร็จก่อน
มันเกิดขึ้นทุกวัน
ครับ มันเกิดขึ้นทุกวัน และรัฐบาลก็ต้องจัดการกับมันไปพร้อม ๆ กับการพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว ทั้งหมดนี้ก็คือภาพร่างของอนาคตที่ถูกนำเสนอออกมาให้ประชาชนได้ร่วมกันพิจารณาและตัดสินใจ
ค่ะ
มันคือการเดินทางที่อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่บางทีจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะมาจากการที่เราได้เริ่มตั้งคำถาม และถกเถียงถึงทิศทางที่เราอยากจะเดินไปร่วมกันอย่างจริงจังนี่แหละครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ